หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ วัดสะแก ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระเถระที่ทรงคุณธรรมสูงส่ง ทั้งทางด้านปฏิบัติธรรม และทางด้านวิปัสสนา ผู้เรืองธรรมและโรจนฤทธิ์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสเรื่องที่ไม่ควรคิดไว้สี่อย่างคือ 1. วิสัยของพระพุทธเจ้า รวมถึงพระบรมโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว 2. วิสัยของญาณ 3. ผลของวิบากกรรม 4. ความคิดเรื่องใครเป็นผู้สร้างโลกเป็นต้น ดังเช่นตำนานของพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์แบบวิริยะทิฏฐะ คือทรงบำเพ็ญบารมีในด้านความภาคเพียรเป็นหลัก โดยใช้เวลาบำเพ็ญบารมีถึง 16 อสงไขย กำไรแสนมหากัป และจะลงมาตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบนโลก ระหว่างไม้รัตนมหาโพธิ์เป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าในภัทรกัปนี้ กล่าวกันในหมู่ผู้รู้ว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเป็นพระศรีอริยเมตไตร และหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญแห่งวัดสะแกตำบลธนูอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านคือหลวงปู่ทวดนั่นเอง เรื่องนี้เป็นที่รู้กันในหมู่ศิษย์ซึ่งปฏิบัติกรรมฐานสายหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ซึ่งเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อมา หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญแห่งวัดสะแก ชีวิตของหลวงปู่ดู่ไม่ใช่เรื่องของชีวิตธรรมดาเช่นพระสงฆ์ทั่วไป ท่านมีอะไรแปลกๆน่าคิดน่าพิศวงเกินกว่าบางบุคคลจะนึกว่าเป็นไปได้ เท่าที่ได้ทราบก็ได้เป็นไปแล้ว และเป็นตามครรลองของชีวิตหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 29 เมษายน พ.ศ. 2447 ณ บ้านข้าวเม่า อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในตระกูลหนูศรี โยมบิดามารดามีอาชีพเป็นชาวนา เมื่อหมดหน้านาท่านทั้งสองก็ทำขนมไข่มงคลออกเร่ขายเพื่อหารายได้เสริมอีกทางหนึ่ง ในขณะที่หลวงปู่ดู่ยังเป็นทารกแบบเบาะได้มีเหตุการณ์ประหลาด ที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้มีบุญบารมี เหตุมาจากโยมบิดามารดานำท่านซึ่งยังนอนแบบเบาะให้นอนเล่นที่นอกชานเรือน ด้วยเห็นว่ามีลมพัดเย็นสบายดีแล้วโยมทั้งสองก็เข้าไปทอดขนมไข่มงคลในครัว สักพักหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงสุนัขที่เลี้ยงไว้เห่าที่นอกชานแล้ววิ่งเข้ามาเห่าในครัว ด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลนแล้วก็วิ่งไปเห่าตรงนอกชานอีก เมื่อโยมทั้งสองเห็นดังนั้นจึงรีบออกจากครัวมาดู เมื่อมองไปที่เบาะปรากฏว่าหายไปก็ตกใจสุดขีด วิ่งไปที่สุดนอกชานกวาดสายตามองหาไปรอบๆทิศ จึงได้เห็นเบาะหล่นจากชานเรือนลงไปในน้ำที่ท่วมเจิงนองอยู่ด้านล่าง และลอยไปติดอยู่ที่ริมรั้ว ได้ยินเสียงลูกชายตัวน้อยๆนอนร้องอ้อแออยู่โดยไม่ได้รับอันตรายใดๆ โยมบิดาจึงได้กระโดดลงไปอุ้มลูกน้อยขึ้นมา ครั้นเมื่อหวนพิจารณาก็มีข้อให้สงสัยชวนอัศจรรย์ใจหลายประการ กล่าวคือเบาะหล่นลงไปในน้ำได้อย่างไร ทั้งที่เด็กยังเล็กมาก อีกทั้งไม่มีวี่แววของกระแสลมที่จะพัดแรงจนสามารถหอบเอาเบาะให้หล่นลงไปในน้ำได้ และที่สำคัญก็คือ ทำไมเบาะนอกจากจะไม่คว่ำแล้วยังสามารถรองรับน้ำหนักของทารกน้อยให้ลอยน้ำอยู่ได้ หลวงปู่ดู่ในวัยเด็กท่านต้องเผชิญกับความพลัดพรากที่รุนแรงยิ่งนั่นก็คือ โยมมารดาได้เสียชีวิตไปก่อนในขณะที่ท่านยังเป็นทารก ครั้งเมื่ออายุได้4 ขวบโยมบิดาก็มาเสียชีวิตตามไปอีกคนหนึ่ง ท่านจึงต้องอาศัยอยู่กับยาย โดยมีพี่สาวเป็นผู้เลี้ยงดูท่าน จนกระทั่งท่านอายุได้21 ปี จึงได้เข้าพิธีอุปสมบทณวัดสะแกตำบลธนูอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีหลวงปู่กลั่น วัดพระญาติการามหรือวัดพระญาติ เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายา พรหมปัญโญ เมื่ออุปสมบทแล้วท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดสะแก ตามตำนานกล่าวถึงพระเถระที่ร่วมสมัยกับท่านได้แก่ลูกศิษย์ชั้นต้นของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเช่นหลวงปู่ขาวอนารโยหลวงปู่แหวนสุจินโนหลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงปู่สิมพุทธาจาโร หลวงปู่ดู่ท่านเป็นแบบอย่างของพระอริยสงฆ์ของผู้มีขันติอย่างยิ่งยวด ท่านนั่งบนไม้กระดานแข็งๆสงเคราะห์และสอนธรรมญาติโยมทุกวัน เพื่อที่จะสงเคราะห์ญาติโยมที่มานมัสการท่านที่วัดสะแกไม่ให้ต้องผิดหวังว่าจะไม่ได้พบท่าน หลวงปู่จึงมีนโยบายไม่รับกิจนิมนต์นอกวัด หลวงปู่ดู่ท่านเมตตาอธิษฐานจิตในวัตถุมงคลที่ไม่เหมือนใคร เพราะท่านทำเอาไว้สำหรับให้ กำในมือขณะนั่งสมาธิเพื่อช่วยให้จิตเป็นสมาธิได้เร็วขึ้น ท่านให้เหตุผลของการอธิษฐานพระว่า ดีกว่าสวดมนต์ทิ้งเปล่าๆโดยส่วนใหญ่หลวงปู่ดู่ท่านจะสอนเน้นหนักในการปฏิบัติตามแบบของพระพุทธเจ้า คือหลักแห่งศีลสมาธิและปัญญา ท่านไม่เคยพูดถึงแนวทางการปฏิบัติแหวกแนวอะไรทำนองทางลัดตรงหรือธรรมะนอก หลวงปู่บอกว่า ท่านเป็นพระบ้านนอก เทศไม่เป็นดังนั้นจึงไม่มีการเทศคำสอนยาวๆมีแต่ข้อคิดคติธรรมสั้นๆของท่านที่สื่อด้วยภาษาชาวบ้านซึ่งเข้าใจง่ายๆหลวงปู่ดู่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย และระมัดระวังในเรื่องการอวดตริมนุษยธรรมไม่ว่าจะเป็นการรู้การเห็นภายใน หรือการรู้วาระจิตภูมิจิตภูมิธรรม เหล่านี้ของท่าน โดยท่านสอนให้ปฏิบัติเพื่อให้มีตัวเองเป็นที่พึ่ง ท่านไม่ให้ยึดติดในตัวครูบาอาจารย์หรือตัวท่าน ในทางตรงกันข้าม ก็แสดงให้เห็นว่าแม้ตัวท่าน ก็ไม่ยึดติดในตัวศิษย์ด้วยเช่นกัน ตลอดเวลาหลวงปู่ดู่ท่านไม่ส่งเสริมเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ท่านจะเน้นการสร้างคนให้มีคุณธรรม มีหลักปฏิบัติ เป็นที่พึ่งแก่ตนเองได้ และเน้นให้วัดความก้าวหน้าในการปฏิบัติด้วยตนเองด้วยการสำรวจโลภโกรธหลงในจิตใจที่ลดลงลดลง มิใช่การรู้การเห็นภายใน หรือการมีญาณอย่างรู้เรื่องลี้ลับอะไร โดยเฉพาะหลวงปู่ดู่ ท่านจะเน้นความกตัญญูต่อพ่อแม่ ท่านไม่ให้ขนขวายกราบพระนอกบ้าน จนลืมพระอรหันต์ในบ้านคือพ่อแม่ของตนเอง และท่านไม่สรรเสริญการปฏิบัติชนิดไฟไม่ฟาง นั่นก็คือ ในยามขยันก็ปฏิบัติจนลืมเวลา แต่พอขี้เกียจขึ้นมา ก็ละทิ้งการปฏิบัติไปเสียเลย จากวัตรปฏิบัติของหลวงปู่ดู่เป็นที่ศรัทธาของสาธุชน ทุกวันบรรดาศิษย์ทั่วทุกสารทิศนับวันจะยิ่งหลั่งไหลกันมากราบนมัสการท่านมากขึ้นทุกวันทุกวัน แม้บางครั้ง จะมีโรคมาเบียดเบียนอย่างหนักท่านก็อุตส่าห์ออกโปรดญาติโยมเป็นปกติ บางครั้งถึงขนาดที่ท่านต้องพยุงตัวเองขึ้นด้วยอาการสั่น และมีน้ำตาคลอเบ้า แต่ท่านก็ไม่เคยปริปากให้ใครต้องกังวลเลย สุขภาพของหลวงปู่ดู่เริ่มทรุดโทรมเนื่องจากการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ ด้วยเหตุที่ท่านต้องต้อนรับแขกที่ไปให้ท่านช่วยสงเคราะห์โดยยึดท่านเป็นที่พึ่งทางใจ ภายหลังตรวจพบว่าหลวงปู่ดู่ท่านป่วยเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่ว แม้ว่าทางคณะแพทย์จะขอร้องให้ท่านเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล แต่ท่านก็ไม่ยอมไป โดยท่านได้ใช้หลักธรรมขันติคือความอดทนอดกลั้นระงับทุกเวทนาที่เกิดขึ้นจากโรคภัย จิตของท่านยังคงความเป็นปกติสงบเย็น จนทำให้บรรดาศิษยานุศิษย์สาธุชน ไม่อาจสังเกตเห็นถึงปัญหาโรคภัยที่คุกคามท่านอย่างหนัก จนกระทั่งในช่วงบ่ายของวันอังคารที่ 6 มกราคม พ.ศ. 2523 ได้มีนายทหารอากาศท่านหนึ่งมากราบท่านเป็นครั้งแรก หลวงปู่ดู่ได้ลุกขึ้นนั่งต้อนรับด้วยใบหน้าที่สดใส ราศีเปล่งปลั่ง เป็นพิเศษ จนบรรดาศิษย์เห็นผิดสังเกต หลวงปู่ดู่ได้กล่าวว่า ต่อไปนี้ข้าจะได้หายเจ็บไข้เสียที และในค่ำวันนั้น ท่านได้พูดกับบรรดาศิษย์ว่า ไม่มีส่วนใดในร่างกายที่ไม่เจ็บปวดเลย ถ้าเป็นคนอื่น คงเข้าห้อง ICU ไปนานแล้ว พร้อมกับย้ำอย่างหนักแน่นว่า ข้าจะไปแล้วนะ พร้อมกับย้ำให้ทุกคนตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ถึงอย่างไรก็ขอให้อย่าได้ละทิ้งการปฏิบัติ ได้ชื่อว่าเป็นนักปฏิบัติก็เหมือนนักมวยขึ้นเวทีแล้วต้องชกอย่ามัวแต่ตั้งท่าเงอะเงอะงะงะหลังจากนั้นหลวงปู่ดู่ก็กลับเข้ากุฏิและละสังขารไปด้วยอาการสงบด้วยโรคหัวใจรั่วในกุฏิของท่าน ยังความโศกเศร้าและอาลัยแก่ศิษยานุศิษย์เป็นอย่างยิ่ง อุปมาดังดวงประทีปที่เคยให้ความสว่างดับไป แต่เมตตาธรรมและคำสอนของท่านยังปรากฏอยู่ในดวงใจของศิษยานุศิษย์ตลอดไป